ท่อ 1.5 นิ้วแรงๆนะครับ ปั๊ม 750 วัตต์กับ LONGi โซล่า 355 วัตต์ 3 แผงนะครับ ที่โขงเจียมนะครับ บ้านดงแถบ สวัสดีครับ พามาดูงานติดตั้งวันนี้นะครับ ที่อำเภอโขงเจียมนะครับ บ้าน ดงแถบนะครับ อยู่พื้นที่ตรงโบสถ์คริสตจักรนะครับ บ้านดงแถบเลยนะครับ หน้างานทีมงานกำลังเซตอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูก็เป็นปั๊มไฟฟ้า7คู่นะครับ เรายกออกเราจะเอาปั๊ม 750 วัตต์ 1.5 นิ้วลงนะครับ เดี๋ยวดูกับทีมงาน
จ้างเขาเฮ็ดหรือเฮ็ดเอาเองตัวหมอน
เฮ็ดเอาเองครับ รออยู่หลังลานนั่นแหละ
แดงๆยิ่งบ่ถึงหรอก ก็ถึง
ตัวแผงนะครับตั้งกลางทุ่งเลยนะครับ กลางทุ่งนา เพราะว่าให้หลบต้นมะขามทางตรงนี้นะครับ ต้นมะขามแล้วก็ให้หลบต้นไม้ใหญ่ตรงนู้น แล้วก็อยู่ตรงกลางกับต้นปาล์มนะครับ ที่กลับดีสุดคือตรงนั้นนะครับ อย่างน้อยต้นปาล์มนี้ไม่โดนนะครับ ไม่โดนอยู่แล้วก็จะไปโดนตรงนู้นช่วงประมาณบ่าย 3หรือ4 โมงนะครับ ช่วงเช้าก็ใช้งานได้เลย พิกัดที่เราเลือกนะครับ บ่อบาดาลเป็นบ่อ 6 นิ้ว 29 เมตรนะครับ เราวัดด้วยเชือกนะครับ ตัวเก่าใช้7คู่ตัวนี้อยู่ นะครับ นี่ท่อเดิม ยกขึ้นนะครับ ตัวท่อใหม่ 1.5 นิ้วนะครับนี่ของตาเสือนะครับ ตาเสือ พาร์ท 8.5 นะครับ ทุกเส้นใส่ข้อต่อเกียร์นอกเกียร์ในนะครับ ตัวนี้เตรียมไว้6 เส้น 24 เมตรนะครับ เราจะหย่อน 24 เมตร เพื่อเหลือระยะขึ้นหอสูงอีกนะครับ ตัวแผ่นนะครับ งานนี้ใช้ของ LONGi โซล่านะครับ Tier 1 Mono Half Cut Cell 355 วัตต์นะครับ ตอนนี้ก็ออกงานติดตั้งไปเยอะนะครับ ไฟก็ดีมากนะครับ ไฟดีมาก ใช้กับ 750 วัตต์ 3 แผงนี่พอดีนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ขนาดพอยกเคลื่อนย้ายง่ายนะครับ สีดำ วางบนตอหม้ออย่างนี้นะครับ งานติดตั้งของเราจะเน้นเป็นเกรด Tier 1นะครับ คือเกรดที่ คุณภาพนะครับ ทั่วโลกรับรองและยอมรับนะครับ เราก็อยู่ที่คริสตจักรบ้านดงแถบนะครับหน้างาน ตัวปั๊มนะครับ 750 วัตต์ CSC7 นะครับ 1.5 นิ้ว 56 เมตรนะครับ ตัวนี้ของ Handuro เตรียม ลงบ่อนะครับ ลงไปแล้วนะครับ ลงลื่นๆเลยนะครับ
เข้ามายังลืมหยัง ลืมหยัง เออว่ะ
ตัวตู้ control ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ สายก็เข้าไปแล้วนะครับ ไม่มีแดดนะครับ เมฆมาพอดี ดูน้ำ อันนี้ไหลแบบไม่มีแดดนะครับ 1.5 นิ้ว ประมาณนี้นะครับ ยังไม่เต็มท่อนะครับ แต่ว่าน้ำใสใสเยอะนะครับ อันนี้คือไม่มีแดดนะครับ ท้องฟ้าอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ดูเงา ที่แผงนะครับ โดนเมฆก้อนนี้นะครับ หน้าฝนก็ทำใจนิดนึงนะครับ งานติดตั้ง ถึงต้องเร่งรีบนะครับ วางแผนดีๆนะครับ เดี๋ยวฝนจะลงก่อนจบงานนะครับ ก็ถือว่าไหลได้ดีนะครับ แดดไม่มี ก็ออกนะครับแสดงว่า ก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้คือเป็นการทดสอบด้วยนะครับ ในสภาวะที่ไม่มีแสง น้ำอยู่ 7 คิวนะครับ สเปคปั๊มตัวนี้ ดูตอนแดดมานะครับ พุ่งเลยนะครับ แดดมาพุ่งเลย พุ่งมาเป็นลำอย่างนี้เลยนะครับ 7 คิวนะครับ 7,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แดดมาเต็มที่ น้ำก็ออกเต็มที่นะครับ เมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นการทดสอบในสภาวะที่ไม่มีแสงนะครับ เพื่อให้ดูว่าเราจะมีน้ำใช้ไหมนะครับ ก็น่าจะได้ใช้นะครับ LONGi โซล่า 355 วัตต์ 3 แผง ทำงานได้นะครับ แบบ ฝาปิดแดดไม่มีนะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ งานติดตั้งมันต้องทดสอบนะครับ แต่ดีคือน้ำ ใสนะครับบ่อนี้อาจจะเป็นน้ำที่ใช้ประจำอันนี้แดดอ่อนนะครับ เมฆบัง น้ำก็จะค่อยๆหลีลงนะครับ ตามธรรมชาติ แต่ก็ยังคง เต็มท่อนะครับ แล้วก็ไหล เราถ่ายทอดให้ชมทุกมุมนะครับ เพราะว่าหน้างานจริงการใช้งานจริงก็ประมาณนี้นะครับ เมฆบังก็ต้องเบาลง แดดมาก็ต้องแรงขึ้น ตามธรรมชาติของโซลาร์เซลล์นะครับ จะส่งน้ำขึ้นมาที่หอถังตรงนี้นะครับ อันนี้กำลังแก้ไขลูกลอยนะครับ สลับวงจรลูกลอยมาเป็นงานโซล่านะครับ จากงานไฟฟ้า อ๋อ สูงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้น้ำภายในโบสถ์นะครับ ภายในห้องน้ำ ออกแบบต่อเนื่องนะครับ 1.5 นิ้ว สวยๆเลยนะครับบ่อนี้ ต้องเดินขึ้นถังนะครับ เดี๋ยวลูกค้าต่อเพิ่มเพราะว่าเมนตัวเดิมมัน6 หุ่นนะครับ ต้องเปลี่ยนเมนใหม่ ตัวนี้มัน 1.5 นิ้วนะครับ เดี๋ยวรีดเกินไปเดี๋ยวท่อแตกนะครับ ตัวฝาบ่อทีมงานก็ล็อกเรียบร้อยนะครับ เชือกก็รัดเรียบร้อย ส่วนสายไฟนะครับก็ตั้งเสาเดินลอยไปนะครับเดินลอยไป ป้องกันรถไถนะครับป้องกันการขุดการขาดนะครับเดินลอย แต่ละหน้างานก็แตกต่างกันออกไปนะครับ งานติดตั้งก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่หน้างานเราก็ปรับตามหน้างานนะครับ ทุกอย่างมันปรับแก้ได้นะครับ ตัวโครงสร้างของเรานะครับ เป็นตอหม้อ4ลูกตอหม้อปูนนะครับ แล้วก็เป็นกัลวาไนซ์4เสานะครับ ขนาด2นิ้ว คาน3นิ้วครึ่งนะครับ แข็งแรง ตัวตู้ control สายดินนะครับจบเรียบร้อยนะครับ งานติดตั้งของเราวันนี้ที่อำเภอโขงเจียมนะครับ เราได้ทดสอบน้ำเราได้ดูน้ำนะครับ เราได้ดูระบบลูกลอยนะครับ ทุกอย่างโอเคนะครับ น้ำก็ยังไหลอยู่นะครับเบอร์ติดต่อนะครับ 0850150915 นะครับ งานติดตั้งจากศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์ทุกงานประกัน 2 ปีนะครับ หลังประกัน 2 ปีก็มีทีมงานวิ่งดูให้ตลอดนะครับ ติดต่อเข้ามา